Psychedelic party, toda confusión. Psychedelic party, es alucinación.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่องของ ambient light ครับ คือ <laughs> ปกติเนี่ยผมอะ คือรถปู่เนี่ยเขาจะไม่ได้แบบว่าเปลี่ยน สีไฟแบบนี้เขาจะใช้เป็นสีเหมือนกับสี เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ สีเป็นเนี่ยครับ สีโซล่าเขาเรียกสีโซล่าสีเหลือง แบบนี้ครับใช้มาตลอดเลย ไม่เคยเปลี่ยนเลย แต่ทีนี้ <laughs> ลิก้า มาเล่นกับลูกนะครับ วันนี้เอารถมาขับก็เลยลองเปลี่ยนดูก็เอ๊ะฟังก์ชันนี้เราไม่เคยได้เข้ามา set up อยู่นานพอสมควรก็เลยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการ จะเข้ามาในฟังก์ชันนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ เราก็เลื่อนปุ่มขวาเนี่ยครับ มาเรื่อยๆ ไปที่ setting ครับ แล้วคลิกโอเคครับ พอคลิกโอเคเลือกไปที่ฟังก์ชัน Light ครับ พอเลือกไปที่ฟังก์ชัน Light เนี่ยเลื่อนมาจนถึง ambient light ครับ คราวนี้ ambient light เนี่ยมีอยู่ 2 โมดูลก็คือโมดูลที่เปลี่ยนสีกับโมดูลที่เปลี่ยน ความเข้มของแสงเนี่ยเราก็สามารถปรับระดับได้ อันนี้ผมก็ปรับให้มันแบบว่าปิดเปิดเนี่ยครับ มันก็จะเริ่มแบบ เข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นระดับแต่ผมอาจจะใช้เป็นระดับ 3 เป็นหลักนะครับ ทีนี้ เราก็กดเลื่อนลงอีกครั้งครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสีครับ เราก็เลือกโซล่าเลือก neutral แล้วก็เลือก polar ครับ polar นี่จะเป็นเหมือนกับสีฟ้าเหมือนฟ้าน้ำแข็งครับ แต่ถ้าเป็น neutral เนี่ยจะเป็นสีขาว ขาวแบบนี้ ครับ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งครับ กดแบบเร็วๆนะครับ เข้าไปที่ setting เข้าไปที่ light แล้วเลือกมาที่ ambient light ครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสี หรือเลือกเปลี่ยนระดับ ที่เป็นความเข้มของแสงได้เลยครับ โอเคครับลิก้าต้องการเป็นสี polar อันนี้ ครับ เราก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับลิก้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> หิวข้าวยังครับเนี่ยรถติดครับ ยังไม่ถึงห้างเลยครับ วันนี้วันหยุดก็เคยรถเยอะหน่อยครับ